เนาะปู่เนาะ
โอ้วันนี้เอาซ้ำนี้ก่อนวันหน้านี่ได้หลายกว่านี้
อ่า งวด
สิมีผู้ได้เงินเป็นล้านแล้วว่า
งวดว่าหันเอาทุนซะก่อน
เพิ่นแม่นเพิ่นบอกว่าสิมีผู้ได้เป็นล้านงวดนี้
อืม
เอาครับผมเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ครับผมเนาะ เอามื้อนี้มาตามนัดตามสัญญาได้พี่น้องเด้อ เนาะ ที่เพิ่นให้มา4งวด5งวดติด เนาะงวดที่ผ่านมา ให้มา42เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเนาะเอามื้อนี้เนาะ มาตามต่อเพิ่นว่าเพิ่นสิ ให้โชคให้ลาภมื้อนี้เนาะ แต่ว่า เนาะพิจารณาเบิ่งแล้วกันนะพี่น้องเด้อ เพิ่นว่ามื้อนี้เขาเจ้าสิทำพิธีขอโชคขอลาภเนาะ แต่ว่ามาบาดนี้ มิดอิมซิมพี่น้อง เนาะ แต่ว่า ได้ตัวเลขมาแล้วพี่น้องเนาะเขาเจ้าทำพิธีขอ แล้วทางช่องมาบ่ทันเนาะพี่น้องเด้อ เอาบ่เป็นหยังเนาะ อันนี้ก็จะได้ ติดตามตัวเลข ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังนำกัน ได้เป็นตัวใด เนาะเดี๋ยวจะพาไป ถามปู่เพิ่น เนาะว่า ตัวเลข เป็นตัวใดสำหรับงวดนี้พี่น้องเนาะ มาตามต่อแนวทางเนาะพี่น้องเด้อ
อ่า
เข้ามาซื้องวดหางวดที่แล้ว
สี่งวดห้างวดเนาะปู่
เนาะ มื้อนี้นี่ข่าวว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ
ให้แล้ว
เนาะนี่ข่าวว่าให้แล้วแต่ว่าก็มาถาม ปู่เพิ่นเนาะ เป็นตัวใดได้มาจังไดเนาะพี่น้องเด้อเป็นตัวใด เนาะแอดมินสิทางมาตามให้มาหางวดติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเข้าสี่งวดบางงวดหนึงนะปู่
บางงวดหนึ่ง
งวดนี้เป็นงวดที่หก
งวดที่หก
ครับผมเนาะ
อ๋อ
งวดที่หกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เพิ่นนัดมาเที่ยง มาฮอดแปนเอิดเติดพี่น้อง แต่ว่าหมู่บ้านนี่คนหลายหลาย
เออ
นะหมู่บ้านนี่เนาะ ที่ไปที่มาเป็นไดปู่กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
สาธุเจริญพร
สาธ
เอาพี่น้องเนาะ
ุ
เป็นจังไดปู่เป็นตัวเลขจังไดเพิ่นพากันได้แล้วจังได
เพิ่นบอกเพิ่นให้บอกมื้อเช้านี่ล่ะ
เจ้าค่ะ
ครับผมเพิ่ง
เพิ่งให้บอกมื้อเช้านี่
บอกเนาะ โอ้ครับผมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังปู่ก็มานำให้ FC เพิ่น
แล้วก็บอ กไปหลายแล้วล่ะ
อ๋อ
เลขตัวเดียว
ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว ได้คือ42บ่ปู่
บ่แม่น
เอ้า
ได้ตัวเดียวเพิ่นให้ตัวเดียว
ฮะ เอ้า
เพิ่นให้คู่เดียว
โอ้คู่เดียว
บ่แม่นตัวเดียวเดียวๆเด้
โอ้
หมายถึงตัวเดียวที่บ่มีสามตัว
วังงวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าเพิ่นให้42
อา
942
อ๋อ
งวดที่ผ่านมา
แม่นเพิ่นให้942
โอ้942อยู่
แม่นแต่ว่า
ต่อ
วันนี้เพิ่นบ่ให้ทั้งสามตัว
ค่ะปู่
เพิ่นให้สองตัว
ครับผม งวดนี้ให้สองตัว
อืม
แล้วก็เป็นสองตัวแล้วคู่เดียวแหม
ครับผมหางเดียว
ให้คู่เดียว หางเดียว
โอ้พี่น้องเอ้ยแหง
เน้นๆเลย
เน้นเลย
เน้นๆ
45
อืม
ง่าย <laughs> สี่ห้า
เอา งวดที่ผ่านมาเนาะให้942เนาะปูเนาะ
อืม
แตว่าเลขออก42ลาง
แม่น 42ล่าง
แม่น
ตรงๆเลย
42 ล่าง
ออกตรง
ครับผม 42 ลาง
ค่ะ 42 มันเป็นลาง
83มันเป็นเลข
บนเลขจุดธูป
ทูป
จุดธูปไป ขอลงไอ้องค์พญานาค
ครับผม
ค่ะ
ขอ องค์พญานาคเพิ่นเลยทั้งจุดธูปกับเข้าบัดนี้
อืม
ครับผม
โตเพิ่นบอกเพิ่นก็บอก
สี่ห้า
83เลยเพิ่นบ่บอก3ตัวเพิ่นบอก
โอ้
อืม
2ตัว
มันบอก83
แม่นบอก 83
โอ้ยพี่น้อง
อืม
อืม
ทั้งจุดธูปทั้งเพิ่นบอกน่ะมันเข้ากัน
เออ
มันตรงกันกับเพิ่นบอก
มันตรงกันเลย
แม่นมันตรงกัน
อืม
กับเพิ่นบอก
อืม
แล้วก็เพิ่นได้จุดธูป เพิ่ม
ครับผม
เพิ่นบอกก่อนจุดธูปเด้
โอ้
ตอนล้ำอยู่นะ
เพิ่นสื่อสารออกมาก่อน
ตอนนางล้ำอยู่นะแม่น ตอนนางล้ำอยู่นะนางล้ำแล้วฟ้อนฟ้อนไปแล้วแบมือออกมา
ครับ
มือหนึ่งสาม
อ่า
เพิ่นฟ้อนมือหนึ่ง
อ๋อที่มา
อ่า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 
ห้าฟ้อน ฟ้อนใช่ไหม
ครับ
อืม
กำไงฟ้อน
เจ้าค่ะ
โอ้เขาเจ้าได้แปล
แล้วเพิ่นบอกเข้าหูเลย บอกเข้าหูนางล้ำน่ะ
อ่า
เพิ่นซิมใส่
โอ้กระซิบเข้าหูเลย
กระซิบเข้าหูเลย
โอ้พี่น้อง
นางล้ำก็เลยบอก
โอ้
ญาติโยม
บอกผู้คนมาร่วมงาน
ผู้เพิ่นเมียเพิ่นกับเมียเลยเพิ่นเห็นได้เลขแล้วกับเมียเลย
ไปแล้วเนาะ
เออผมก็ได้ยินข่าวมาว่าจังซั่นล่ะปู่
เออ อืม
ได้เลขแล้วก็ไปเลยผู้ได้ก็ได้
นี่ว่าเป็นตาเสื้อได้ดิหมู่บ้านคนบึ้มๆนี่
เขาเจ้า เขาเจ้าว่าได้ทั้ง83ได้ทั้ง42
อ่า
แม่น42ให้มือเลขออก
โอ
วันที่ 1
นั่นแหละ ค้รับผมเพิ่นว่าจังซั่นล่ะซะดิ
942เพิ่นให้ตอนกลางคืนของวันที่
อ่า
15
เออครับผม
แล้วมื้อเช้าวันที่16เพิ่นมาบอกกันอยู่วัด
คือก่อน
จะมาบอกญาติโยมอีก
แม่
อืม
ต่างหาก
มาบอกอยู่วัดอยู่วัด มื้อนี้เพิ่นก็บอกแล้วแต่มื้อเพิ่นบอกได้3มื้อแล้ว
โอ
อ่า
้
แต่เพิ่นบอกลูกศิษย์เพิ่นน่ะ3มื้อแล้ว
ค่ะ
แต่เพิ่นบ่ให้ปล่อยก่อนนั้น
อ่า
โอ้ครับผม
เพิ่นให้ปล่อย
แม่น
เข้าใจ
มื้อนี้
กำหนดเที่ยงนี่เพิ่นนัดมา
ครับเข้าใจเข้าใจ
ให้ปล่อยมื้อนี้
ครับผมเข้าใจครับ
เพิ่
อืม
นที่เพิ่นนัดเที่ยงน่ะ
เนาะ อ่า
เพิ่นกะว่าเพิ่นจะไปหลังเที่ยง ญาติโยมน่ะ บัดนี้
อืม
โอ้สายบุญ
เพิ่นได้ยามมื้อเช้าแล้วเพิ่นไปเลย
โลพอเป้าเลยบาดนี้
โอ้
จังหันแล้วไปเลย ไปอาลาด
<laughs> เอาธรรมดาละ
มิดซีรีอยู่
หรือว่าอยู่ซีนั่นนี่มีความหมายปู
อ่า อ่า
อันนี้
ธรรมดาธรรมดา
พี่สาวของอันนี้
เออ
โอ
พี่สาวสองคนน้อง
้
นั่นเหลือซีนะ
สองคน
อืม
ปูมันตรงกับซี
แม่น4 5
เอาเป็นธรรมดา
เจ้าค่ะ
เอางงคือกัน
เลข เด็ดก็ต้อง เอาไว้ก่อนแหละ
แม่นค่ะปูค่ะ
เนาะ กญาติโยมเพิ่น ลูกศิษย์ลูกหาได้นี่ละ
อืม
ให้เพิ่นได้ก่อน
แม่น
เนาะ
อืม
จังมาให้ก็บ่เป็นหยังครับ
เพิ่นให้ไปรอหาซื้อ
ครับ
ค่ะ
จักว่าไปไสกันเนี่ย
ก็จะมาเป็นใส่แล้วนะปู
แต่ว่าผมว่ามามื้อนี้ครับ
บ่รู้คือกันจักไปไส
มื้อวานมันสิเปลี่ยนเติด
แม่เตี้ยน่ะอยู่ตลาดโนนสูง
เพิ่ง
โอ
ผู้ใด
แม่เตี้ย
ยาย้เตี้ย
อ่า ค่ะ
ไปหาแล้วไปหา
ไปฮอดโนนสูงแล้ว
จุดเงินซื้อแล้วพี่น้อง
แม่เตี้ยน่ะ
อ๋อยายเตี้ยโนนสูง
เมื่อวานนี่ผสมปูนสมไส้ปูกระเบื้องขึงขัง
แม่นผสมนี่แม่นหมด ไปนำกันหมด
ค่ะโอ
ไปอาลาดเบิด
้
ไปคนละทาง
<laughs>
เห็นแต่ซาเล้งจอดแสงๆอยู่บ่
ที่แน่ๆปู
มันแม่นเนี่ย
เพิ่นให้ตัวใดก่อน
45
ชุด
45
ตัวเดียว
ตัวเดียว
45
โอ้ยเด็กปราบเซียน
นี่ปราบเสี้ยนตัวนี้ปู
เพิ่น เลขเพิ่นบอกมาได้ ตั้งแต่มือบวงสรวงแต่มือไหว้เจดีย์นะ
วันที่ 28
ครับผม
เพิ่นให้แต่มื้อนั้นแล้ว
โอ้วันที่
บัดเดียวเพิ่นบอกว่าให้กำไว้ ให้ลูกศิษย์เพิ่นกำไว้บ่ให้แบก
กำไว้
กำไว้บ่ให้แบก
กำไว้
เพิ่นหลดมืออีกสองมือรุนมาเพิ่นยังว่าให้แบกแบกมามันเห็นเป็น
โอ้
ตัวนั้น
โอ้กำไว้แต่มือพุ่นแล้วมือยี่
กำไว้แต่มือลูกศิษย์เพิ่นก็มากำเบิ่ง
อื ม
คือความหมายของเพิ่นน่ะ มื้อนั้นน่ะเพิ่นปิดไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ
เพิ่นปิดไว้แล้วเพิ่นเพิ่งให้เปิดเบิ่งเมื่อวานเนี่ย เปิดเบิ่งเมื่อวานน่ะวันที่ 20วันที่ 30หั่นน่ะ
ประกำไว้แล้วละติ
ครับ
อ๋อ
28 29หั่นบ่
ครับ
28 29 30เพิ่นให้เปิด
อื
อืม
ม
เพิ่นให้บอกช่างก่อนหมู่
โอสร้างมาเทศปูนอยู่นี่ปูกระเบื้องอยู่นี่
แม่นสร้างให้ปลูกกระเบื้องเพิ่นให้บอกช่างก่อนหมู่
เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดผู้สร้าง
เพิ่นจะเอาช่างไว้ได้เฮ็ดงานให้
โอ้ครับผม
อืม
เพิ่นเอาช่างไว้ได้เฮ็ดงานให้แบบว่า บ่ให้ช่างหนี
คือเพิ่นสิสร้างอยู่แล้ว
แม่นเพิ่นสิสร้างไว้หม้องแม่นสร้างเรื่อยๆจนวัดสิแล้วเพิ่นยังค่อยให้หนีแล้วหม้องสร้างเพิ่นยังค่อยให้หนี
สร้างไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็คือวัดปูนี่เพิ่นสร้าง คือหมดหม้องสร้างแล้วจังสิให้หนี
แม่นมันมีอยู่4หม้อง
ฮะ
ที่เพิ่นสิสร้าง
สร้างไปแล้วจักหม่องครับปู
4หม้อง 4 หม้อง
สี่จุดสี่จุด
สี่จุดนี่สร้างไปแล้วจักจุดครับปู
ครับ สร้างจักจุดแล้ว
เริ่มสร้างไปทุกจุดละแต่ว่ามันบ่แล้วจักจุด
อ๋อ
บ่ทันได้แล้วจักจุดเอาอีกโดดอยู่พี่น้อง
แม่น
โอ้แต่ว่า
ก็เริ่ม
ได้เออเบิด
เป็น
แต่ศาลาล่ะ
<laughs>
เริ่มแต่ศาลาล่ะศาลาหนึ่ง
โอ้
โอ้บ่ทันแล้วครับว่าซั่น
นั่นล่ะแล้ว
อ่า
เนาะ
ก็เจดีย์หนึ่งเบิ่งดูหั่นเอิดเติดอยู่น่ะ
ครับ
อ๋อ
เพิ่นก็ได้เทกำแพงก็ได้
ค่ะ
โอ้ครับผม
เฮ็ด แล้วก็มองไอ้ศาลาพักโยมนี่เวลาโยมมามันจะได้พัก
อืม ครับผม
ก็สิเฮ็ดไว้ๆนี่ล่ะ
โอ้ดีใจนะ
อืม
ว่าสิเฮ็ดไว้
อยู่เพราะว่าอีกโดนอยู่
อ่า
เนาะ
แล้วก็เจดีย์นี่กำลังปูกระเบื้อง
กระเบื้องก็เพิ่งจะปูมือว่านนี่เนาะ
บ่แม่นว่านั่น
แม่น
อ่า
อัน
อ้าวฮ้อนโพดฮ้อน
เหลืออันงวดสุดท้ายว่าเป็นห้าตกใจเออ เนาะแสดงว่าอีกโดนอยู่
อีกโดน
ปูผู้ปูหยังเพิ่นสิให้อีกหลายงวดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
วงกลมไปแล้วเนาะปูตัวเดียวโคโล มือว่านนี้เลขทูป
โอ้เพิ่นให้แต่มื้อบวงสรวง เพิ่นให้กำไว้นะปู่
อืม
เพิ่นที่แรกเพิ่น
เพิ่นว่า
เว้าให้ฟังว่า
ว่าจังได
เพิ่นสวดมื้อนั้นน่ะเลขตกลงมาเลย เพิ่นสวดอยู่มื้อ
มันอยู่เจดีย์
สวดไปสวดเรียกสวดเชิญดวงธรรมนะ
ครับผม
สวดไปสวดไปเลขเราตกลงมา
มือสวด
เลขไอ้ตกลงมาเพิ่นก็กลับไป
โอ้ตกลงมาหาเพิ่น
เลขตกลงมา
มาหาลงมาสาดเลย
โอ้ครับ
เพิ่นปูสาดนั่งเลย
ครับผม
รีบมาหาเพิ่นเลย
อ่า
มาหาเพิ่นแล้วเพิ่นกำไว้บัดนี้
อืม
มื้อนั้นเจ้ามือมาหลายเพิ่นเลยบ่บอก
โอ้โอ้แฝงตัวมากอะไร
<laughs> มือบวงสรวง
โอ้
เจ้ามือมาแม่นมือเบิ่งสอนเจ้า
เนาะค่ะปู
อืม
มือมาแอบฟัง
ครับผม
อ๋อ
ก็บ่ได้ห้ามผู้ใดเข้ามาเด้
ค่ะค่ะปู
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นเห็น
ค่ะ
เจ้ามือมาหลายซะเพิ่นว่า
โอ
โอ้เพิ่นรู้จักความ
้ปู
ปู่เพิ่นเห็น
เพิ่นรู้จัก
ปูปูปู
ฮู้จัก
แต่ว่าไทเฮาก็ธรรมดาจะ
เอาบ่
อ่า
รู้จักไผ
จักหยังบ่จักหยังบ่จักว่าผู้ใด
โอ้เข้าใจครับ
ตัวเฮานี่บ่จักดอกว่าไผเป็นเจ้า
ครับผมเนาะ
อ่า
แต่ว่าเพิ่นน่ะเห็นว่าเจ้ามือมาหลาย
เทวดา เทวดา
เพิ่นญาติลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนี่สำคัญเนาะปู่เนาะ
แม่น
แต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นจุดธูปได้ เลข เนาะ
170
ค่ะ
170
แต่ว่ามันเห็น7เห็น0บ่เต็ม
ครับผม
จักสิเป็น0หรือเป็น9ก็บ่รู้
อืม
ก็คิดว่า0นั่นแหละ
เนาะ
เห็นแต่หัวเครื่องนึงเนาะปูเนาะ
หัวเครื่องคือปูว่าน่ะ
อืมอืม
เพิ่นบอกว่าให้ลูกศิษย์เพิ่นให้ซื้อให้ได้เงินเป็นล้าน
เลขถูก
เลขตัวเนี้ย
ตัวเนี้ย
เลขนี่
ให้ซื้อให้ได้เงินเป็นล้าน
สาธุ
โอ้
ลูกศิษย์เพิ่น
เพิ่นบอกลูกศิษย์
เพิ่นมาสร้างวัดเด้
เจ้าค่ะ
โอ้ย
หลวงพ่อน่ะเพิ่นมาสร้างวัด
ไอ้ทางช่องมีโชคมีหมานำเด้อร่วมสร้างนำ
เพิ่นมาสร้างวัดเพิ่นเลย
อืม
เพิ่นลดอะไร
พี่น้อง
ให้เพิ่นให้เพิ่นมาหนุนดวงนะ
ครับ
มาหนุนโชคให้ผู้อยู่วัดนี่นะมาหนุนวัดวันไป
ครับ
เพิ่นมาหนุนวัดให้วัดเนี่ยได้สร้างนั่นสร้างนี่ให้สำเร็จนะ
เชื่อเจ้าค่ะ
ที่เพิ่นมาเนี่ยมาหนุนมาหนุนให้ได้สร้าง
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นเลยแต่เพิ่นบ่ปิดลาภ
อืม
บ่ปิดโชคลาภ
ค่ะ
นอกนั้นอันใดผิดศีลเพิ่นมันสิผิดเมื่อแต่ว่าบ่เพิ่นจะเว้นตั้งแต่ลาภสักการะเพิ่นบ่ปิด
หมายความว่าไงคือ
เฮ็ดแนวอื่นคันเฮ็ดผิดศีลบ่ได้
อ๋อ
แต่อันนี้เพิ่นอนุโลม
เจ้าค่ะ
อืม
เพิ่นว่ามันเป็นการเสี่ยงโชค
ครับผมโอ้
เพิ่นเลยอนุโลม
สายบุญก็สิได้มาเต็มวัดเนาะ
ก็ต้องอาศัยปัจจัยพร้อมเนาะปูเนาะที่ได้สร้างได้เฮ็ดได้สร้างก็ต้องมีปัจจัยพร้อมเนาะครับบ่มีก็เฮ็ดบ่ได้เด้
มีเห็นอะไร
ครับผมเนาะ
ได้ช่วยกันให้มันสอกได้เป็นสร้างเป็นสะพานบุญ
อืม
อืม
ที่แน่
ตัวนี้งามบ่เนี่ย
เจ้าค่ะ
ๆตัวได้ปู
โอ้นิมิตเนาะค่ะเจ้าค่ะปู
ตัวนี้มี
อันนี้ปูนิมิตต่างหากเนาะปูเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องเนาะ
แต่ก็อันนี้ แต่ว่าที่มั่นใจนั่นก็มั่นใจของปู่ผู้เพิ่นให้พี่หลัก
เอาเป็นตัวกันไว้ก็ได้เนาะเนาะแต่ว่าเนี่ยปูเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภเนาะ
แม่นปู่ให้โชคให้ลาภ
ก็คือ ตัวนี้เท่านั้น
อืม
งวดที่เพิ่นพลาดน่ะเพิ่นใจให้
ที่ปูว่ารุดงวดที่สี่
แม่นงวดที่สี่นะเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ถูกใจเพิ่น
ครับผม
เพิ่นเลยปัดลาภนี้
อืม
วันนี้เพิ่นขอขมากัน
เจ้าค่ะ
ขอขมาหลวงพ่อเพิ่น
ครับผม
หลวงพ่อทันใจ
ครับ
ลูกศิษย์เพิ่นขอขมาแล้วเพิ่นลดเซาเครียดแล้วเพิ่นลด
เพิ่นก็ได้ให้โชค
เพิ่นเลยให้โชคอีกงวดบางหัน
เพิ่นย้ำว่าให้
ให้ได้เป็นล้าน
ให้ได้เป็นล้าน
แม่น
ให้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนี่
เพิ่นว่าให้หาซื้อให้ได้หลายเพิ่นเว้าได้โดดแล้วว่างวดหน้าสิให้ได้เงินเป็นล้านเพิ่นว่านะ
ครับผม
เว้าก่อนสิฮอดมื้อนี้
เว้าก่อนเพิ่นจะให้เลข
ครับผม
จะเข้าใจ
เว้าก่อนตั้งแต่เลขออกใหม่ๆพุ่นน่ะ
โอ้
เลขออกวันที่16ว่าหั่นน่ะ
ครับผม
พอดีพากันได้กันได้เงินครบกันแล้วนะ
ครับ
เขาเจ้าจ่ายกันแล้วบัดนี้เขาเจ้าเราสวดมนต์เราเข้าห้องพระ
ครับ
หลวงพ่อเพิ่นเราบอก
ครับ
งวดหน้าให้หลายกว่านี้
โอ้
สาธุเนาะปู
วันนี้เอาสำนี้ก่อนวันหน้านี่ได้หลายกว่านี้สิมีผู้ได้เงินเป็นล้านแล้วว่า
งวดว่าหันเอาทุนซะก่อน
แม่นเพิ่นบอกว่าสิมีผู้ได้เป็นล้านงวดนี้ งวดนี้
โอ้ยปู่
เพิ่นบอกมานะ
เนาะให้ลูกให้หลานได้
เพิ่นก็เพิ่งมาบอกปู่เมื่อกี้นี่เด้
ครับผม
วัง9 โมงกว่าเด้
เดี๋ยวเจ็บตัวไปหาอยู่ตีปูว่าซั่นว่าบ่ต้องบอกเพิ่น
เออก็ <laughs> เออ ก็บ่เป็นหยังปู่เนาะ
เพิ่นเพิ่งมาบอกเด้นี่
ก็บ่เป็นหยังเนาะก็
เมื่อวานนี้คันได้รู้นำเพิ่นเด้มื้อเช้านี่คันได้รู้นำเพิ่นเด้
โอ้ปู่ก็บ่รู้กันมื้อนั้นมื้อวาน
บ่เขาก็รู้ว่า9
เออ
โมงกว่าเนี่ย9โมงเช้านี่
ครับผมครับผมเอา
รู้แหละเพิ่นบอกแล้วก็ว่าโอ้
ค่ะ
ก็
ก็ขอบ
ได้ยินแต่ว่า สิซ่องนั่นมหาเฮงสิมา
อ่าค่ะ
ครับผม
ก็หนูเจ็บบอกปู่มื้อวานนี้
เออนั่นล่ะเออ ยินแต่ว่าสิมาแต่ว่า
แต่ว่ามาฮอดนี่มันมิดซีรีมันเลยปู่
นี่ หมู่ว่าได้แตก
ลืมไปเลยเด้นี่
วื่นวื่นอยู่เนาะทั้งสร้างทั้ง
นอนพักผ่อนลืมไปละ
อ๋อปู่ก็ลืม
หิวปูนหิวหยัง
อืม
ลืมไปแล้วว่าสิมาบ่มา
โอ้โอ้สาธุเด้
ค่ะ มารับปากบอกปู่อย่างดีนะต้องมานะ
อเนาะ ปู่เอ้ย
แต่ว่าเบิ่
เนาะ
เจ้าค่ะ
งลงอันพอดีถ่ายเมื่อวานนี่ลงไปเ
ค่ะ
ครับ
พิ่นแชร์มาให้เบิ่ง
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องครับผมเนาะก็ที่แน่ๆพุ่มเพิ่นมาให้เนาะพี่น้องเด้อ45เม็ดเดียว จบเข้าพี่น้อง เนาะเอาฝากไว้ครับผมเนาะเอาพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเด้อครับ เด้อ ให้มักไผชอบก็จังพิจลงทุนขั้นบ่มักก็ผ่านเนาะทางช่องหาแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เอามักบ่มักขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะงวดนี้งวดที่6พี่น้อง เพิ่นให้มาหางเดียวเม็ดเดียว45เน้นย้ำ45จัดด่วนสวัสดีครับ